สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ธนาธรฟันธง ควบรวม2ค่ายมือถือ True และ ดีแทค ทำค่าบริการแพงขึ้นแน่ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ร่วมพูดคุยกับวงสนทนาทางแอปพลิเคชัน Clubhouse ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะก้าวหน้า ในหัวข้อ ทรู ควบรวม ดีแทค ดีกับทุนใหญ่ แล้วคนไทยได้อะไร พร้อมกับแสดงความกังวลต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน จากกรณีการควบรวมกิจการระหว่างผู้ให้บริการโทรคมนาคม2ราย คือระหว่าง True Corporation และ ดีแทค ที่เป็นกระแสข่าว และมีความเป็นไปได้มากว่าอำนาจในการกำกับของสองผู้เล่นนี้จะน้อยลงมาก ตนไม่ไว้ใจกลุ่มทุนทั้งสองกลุ่ม ว่าจะแข่งขันกันโดยเอาผลประโยชน์จากลูกค้าเป็นตัวตั้ง และตนไม่คิดว่าจะมีหน่วยงานราชการใด ที่มีความกล้าหาญพอที่จะไปตรวจสอบหลังจากที่ควบรวมแล้ว อย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้ หน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกสทช.หรือกขค.ไม่ลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน ซึ่งหากปล่อยให้เกิดการควบรวมขึ้นมาแล้วมีผลกระทบเกิดขึ้นกับผู้บริโภคจริง ก็จะเป็นการสายเกินไปแล้วที่จะมาแยกออกทีหลัง ดังนั้นตนจึงคิดว่านี่คือจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากของภาคโทรคมนาคมในประเทศไทย ถ้าปล่อยให้มีการควบรวมกันจริง จะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมากสำหรับประเทศที่มีประชากร 69 ล้านคน กับการปล่อยให้มีการควบรวมธุรกิจโทรคมนาคม จาก 3 รายเหลือ 2 ราย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ